ต้าเป็นหลานชายของยศ เจ้าของบริษัทขนส่งสิ่งของ ซึ่งพี่ชายของยศ หรือว่าพ่อของต้านั้นได้ฝากฝังให้ยศรับต้าเข้าทำงาน แต่ต้าก็ทำตัวเกเรไม่ค่อยเอางาน จนถูกยศต่อว่าอยู่บ่อยครั้ง บอกกี่ครั้งแล้วว่าไอ้ต้าว่าให้มาทำงานให้มันตรงเวลาหน่อย เข้างานก็สายทุกวันแบบนี้ ไม่ไหวแล้วนะโว้ย ถึงเองจะเป็นหลานข้าก็แล้วแต่เหอะ แต่กฎมันก็ต้องเป็นกฎ สายอีกครั้งเดียวกูตัดเงินเดือนเลยนะ ได้ยินแล้วนะ แม้จะถูกยศบ่นอยู่บ่อยครั้ง แต่ต้าก็ไม่รู้สึกสำนึกผิดอะไร และครั้งนี้ยศ ก็ได้ให้งานต้าไปทำอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นงานขนส่งสิ่งของที่อยู่ในตู้แช่เย็น ที่ต้องไปส่งไกลถึงคนละภาคกับจังหวัดที่พวกเขาอยู่กัน ต้าออกเดินทางในทันทีที่ได้รับมอบหมายงาน แต่เขาก็ยังคงเกเรตามประสา ไม่สนใจโลก และ ไม่ห่วงตัวเอง ขับรถไปก็ดื่มไปด้วย โนเนมให้เสียงภาษาไทย การเดินทางในยามค่ำคืนย่อมมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในด้านไหน มีสิ่งที่ต้องกลัวทั้งคนและสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สำหรับต้าไม่มีสิ่งไหนที่เขาคิดจะกลัว จนกระทั่ง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ในระหว่างทางที่ขับรถไปเรื่อยๆ จากเมืองสู่ชานเมือง และเส้นทางมุ่งสู่ต่างจังหวัดที่เปล่าเปลี่ยว ตาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่เดินอยู่ริมทางเพียงคนเดียว
พี่จะไปไหนอ่ะ เดินมามืดๆคนเดียว ไปด้วยกันไหม เผื่อทางเดียวกัน
ไปสิ ไปที่เดียวกับเราที่เราจะไปนั่นแหละ ตาได้แต่นึกสงสัยในคำพูดของชายคนนั้น แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก ก่อนจะบอกให้ชายคนนั้นขึ้นรถมาด้วย และเริ่มเดินทางต่ออีกครั้ง พร้อมกับเพื่อนร่วมทางที่บังเอิญเจอกัน แม้จะมีเพื่อนร่วมทางใหม่ ที่ไม่ได้รู้จักกันดีร่วมทางมาด้วย แต่ต้าก็ไม่สนใจอะไรเขายังคงดื่มและขับรถต่อไป โดยไม่สนใจว่า อาจจะทำให้ตัวเองต้องเจอกับอุบัติเหตุก็ได้ รับคนแปลกหน้าขึ้นรถมาแบบนี้ ไม่กลัวเหรอ
ผมว่าผมไม่กลัวหรอก จะตายก็ตายอ่ะ ผมไม่สนอ่ะ เอา ดื่มหน่อยไหมล่ะ
ชายคนนั้นปฏิเสธต้าแต่กลับเริ่มเล่าเรื่องของคนที่เขารู้จัก ให้ต้าฟัง รู้ไหม ว่าคนคนนั้น ก็ดื่มเหมือนกันเนี่ยแหละ ดื่มไปตลอดทาง แล้วสุดท้ายก็เมา ขับรถเสียหลัก คว่ำ ตายคาที่เลย
วะ พูดอะไรเสียลมหมด
หลังจากที่ฟังเรื่องราวของชายแปลกหน้าแล้ว ต้าก็หมดอารมณ์ที่จะดื่ม และขับรถต่อไปจนถึงใกล้เช้า จู่ๆรถของต้าก็เกิดอาการกระตุก และมีควันออกมาจากกระโปรงรถ ทำให้ต้าต้องรีบเอารถเข้าไปจอดข้างทาง และลงไปเช็คเครื่องยนต์
เดี๋ยวผมลงไปดูรถก่อนนะ
โชคดีที่เป็นเวลารุ่งเช้าแล้ว ก็มีชาวบ้านที่ออกมาทำมาหากินตั้งแต่ไก่โฮออกมาเจอต้าพอดี
รถเสียเหรอพ่อหนุ่ม
ใช่ครับ ช่วยตามช่างมาได้ไหมครับ
ได้เสได้ หลานลุงเป็นช่าง รอนี่นะเดี๋ยวไปตามมาให้
ระหว่างที่รอชาวบ้านพาช่างมา ต้าก็ตั้งใจจะไปนอนพักในรถ แต่เมื่อกลับมาถึง เขาก็ไม่เจอกับชายแปลกหน้าคนนั้นแล้ว ตาประหลาดใจเป็นอย่างมาก โชคดีที่รถของต้าไม่ได้เป็นอะไรมาก และช่างที่มาซ่อมก็มีอุปกรณ์ครบ
ว่าแต่มาแต่เช้าแบบนี้จะไปไหนเหรอพ่อหนุ่ม
ผมมาส่งของครับ ชื่อธนาอะไรเนี่ยแหละ
อ้าวชื่อลุง เดี๋ยวเพิ่งเห็นรถแช่เย็นเนี่ย งั้นมาตามมาเดี๋ยวพาไปที่บ้านพร้อมๆกันเลย
ไม่รู้ว่าเป็นที่โชคชะตาหรือเหตุบังเอิญที่ทำให้ต้าได้เจอกับคนที่เขาต้องไปส่งของให้ ต้าขับรถตามชาวบ้านคนนั้นไป ต้าขับรถเข้ามาที่บ้านของชาวบ้านคนนั้น ก็เห็นว่ามีงานศพจัดอยู่ เขาลงจากรถ เพื่อจะให้เจ้าของเซ็นรับของ แต่ภาพที่เห็นตรงหน้ากลับทำให้ตาต้องตกตะลึงใจหาย และขนลุกไปทั้งตัว เมื่อภาพที่เห็นนั้น คือชายคนเดียวกัน กับที่ร่วมทางกับเขามาตลอดคืน
เออเออ นั่นมัน
หลานลุงเองอ่ะ มันเมา รถคว่ำแล้วก็เสียก็ที่ให้มาส่งเนี่ยแหละ ศพมันเองอ่ะ ขอบใจนะพ่อหนุ่ม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องของต้าที่ได้เจอดีแบบนี้ อาจจะเพราะยังเป็นวัยรุ่นเลยไม่ได้คิดอะไร และไม่คิดว่า จะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ แต่เมื่อเจอแล้ว ก็คงได้บทเรียน อย่างแน่นอน